สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผม เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะพี่น้องที่ สายเลขวิ่งครับผมครับ อาจารย์เซียนเขาใหญ่เพิ่นมีที่เด็ดอีกหนึ่งชุดก็คือเลข วิ่งมีที่มาครับผมครับ ถือว่าเป็น สุดยอดเลขวิ่งคือกันเด้อครับผมครับเลขมีที่มาครับ หมดว่างหันแล้วครับพี่น้องเนาะที่ลงคลิปไปก็คือ วิ่ง3กับ7เน้น7ครับผมครับ มา7งวดก้อนหน้านี้ครับพี่น้อง2มกราเพิ่นให้ วิ่งบนล่าง6กับ8มา06และ16ครับผม ทั้งบนทั้งล่างงวดนี้มาแต่7ครับผมก็ถือว่าเป็นเลขเด่นที่ว่าเพิ่นกันเน้นถือตัวพร้อมได้อครับผมนี่ ว่าหันเพิ่นกันเน้น6ครับผมงวดนี้เพิ่นเน้น7เอา งวดวันที่1 กุมภาพันธ์69ครับพี่น้องเนาะไปรับชมรับฟังน้ำกันครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังตัวเลขมีที่มาก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณอาจารย์เซียนเขาใหญ่และขอขอบพระคุณแหล่งที่มาของตัวเลขเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง FC ไปรับชมรับฟังตัวเลขกับอาจารย์กันเลยครับ อาจารย์ครับ เก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์เซียนเขาใหญ่ครับผม
ครับ ครับผมสวัสดีครับ9มาเชียร์ครับและ FC ที่ติดตามทุกท่าน
ครับ ครับผม เอา
มาแล้วคลิปทีเด็ด
ครับ คลิปทีเด็ด
เลขมีที่มา
ครับผม <laughs> สุดยอดครับผม
ครับ <laughs> ครับผมโฟกัสที่คลิปนี้เลยนะ
โอ้
FC มีโอกาสถูก3 งวดต้องถูก2งวด2ตัว
แมน อาจารย์ต้องพาเอาให้ได้ได้อครับผมงวดนี้
วันนี้จะพาเอาให้ได้เลย
ครับมีวิธี
งวดนี้ถ้า
จัดแล้วครับผม
ครับก็เล่นตามเลขเด่นที่เขาวางไว้นี่มันก็จะมีแค่ ข้างบน
ครับ
สี่ข้างบนตัวละ4ชุด2ตัวก็8ชุดเอง
โอ้ เมื่อกี้นี่ก็คือ3ก็4ชุด7ก็4ชุดนะครับผม
ครับ ครับผมก็2ตัวก็เป็น8ชุดเอง
ครับ เนี่ยครับ
ครับตัวไหนเราชอบก็กลับไว้ แต่เผื่อมันผิดหลักแต่งวดนี้ผมดูแล้วมันไม่น่ากลับเพราะว่ามันตรงหลักพอดี หลักสิบมันเป็นเลขคู่ครับ
ตรงหลัก เอามาเลยครับผมบัด
ครับ วิ่งบน4กับ8ครับ
วิ่งบน4กับ8กันล่างไว้น้ำจังน้อยเนาะอาจารย์เนาะ วิ่งบน
ได้ครับได้ครับ
กันล่างแต่ว่าเน้นบน4กับ8ครับผม
เน้นไปที่เลข4ครับ
4กับ เน้นที่เลข4ด้วยครับผม ช่วงนี้
ครับผม
เน้นตัวไหนมาตัวนั้นด้วยครับผม ครับ
ครับส่วนมากผมจะเน้นเองเขาให้มาแค่2ตัวแหละแต่ผมมาหาวิธีเน้นเอา
โอ้ครับครับ
ก็ดูไปหลายช็อตแล้วก็ว่า4เนี่ยดีที่สุดหลัก10 ตัวรองก็เป็นเลข8ครับผม
ครับผม หลัก 10เน้นหลัก10พร้อมนะครับผม
ครับ เอาชุด2ตัวเนาะ
นี่ครับ ครับผม
43 45 47 49
43 45 47 49
52 54 56 58
52 54 56 58
83 85 87 89
83 85 87 89
92 94 97 98
92 94 97 98
ให้ FC เล่นแถวที่เลข4กับเลข8นะครับเป็นเลขข้างบน
อ๋อ
ส่วนอีก2แถวก็เป็นเลขรองๆไว้4 กับ8นี่แหละครับรวมกัน2ตัวมันก็เป็น8ชุด
ครับผม ยังไงก็ไม่พลาดครับผม
ไม่พลาดงวดที่แล้วก็ไม่พลาดนะงวดที่แล้ว3ดับเห็นไหม
ครับผม
นี่จะเอาเลขดับแม่นๆมาตัดก็เหลือไม่กี่ชุดแล้วครับ
ครับ
7กับ9ก็ดับมั้งงวดเนี้ย
7 กับ 9 ดับ
สูตรปู่ศรีสะเกษไงไม่มีดับ9
ครับผม
4ตัวพิเศษอ่ะงวดที่แล้วมันพลาดไปหลักร้อยเนาะ
ครับผม หลักร้อยไปได้ครับผม
งวดนี้มีเลข4อยู่ในนั้นด้วย
นี่นะครับเอา
ครับ มั่นใจครับมั่นใจชุดนี้ยังไงงวดนี้เข้าตรงๆแน่ FC ได้เงินแน่
ครับ
เล่นแถวที่4กับแถวที่8แถวที่4หลัก10ก็เน้นหนักไปหน่อยครับ
ครับผม
สรุปแล้วก็เหลือ2ชุดเองนะเด็ดๆโค้งสุดท้าย2ชุดอยู่ในนี้แหละครับ
อาจารย์จะค่อยมา เน้นให้ก็ได้ครับผม คัด
ครับผม
ให้พี่น้อง FC เท่านึงครับ
ครับ เอาเลขแต้มมาให้ FC ตัดก็ได้อะชุดนี้
เลขแต้ม
ครับ
เลขแต้ม
แต้ม
ครับ
มันผิดไปงวดที่แล้วนี่งวดเปลี่ยนสูตรใหม่ละเข้าสู่สูตรนี้
เดี๋ยวได้อาจารย์
ครับ
เลขแต้มที่
แต้ม 2ตัวบน
ครับผม แต้ม
4 5 6 4 5 6
456
7 8 1
781ครับผม
เอาเป็นแค่องค์ประกอบให้ FC ลองคัดดูคร่าวๆแต่ยังไงก็พอคัดออกแล้วก็มันจะมองเห็นชุดเด่นเนาะ
ครับ
แต่ชุดที่ไม่ตรงเราก็ต้องเล่นไว้ ครับแต่ดูแล้วก็น่าจะตรงหมดทั้งสองแถวนี้เนาะ
ครับผม
ไม่ตรงอยู่ชุดเดียว สองชุดไม่ตรงอยู่สองชุดก็จะเหลือเลขอยู่6ชุดแล้วโอเคครับ
ครับ
เหลืออยู่6ชุด6ชุดก็มี43 47 49 83 87 89ที่ตรงแต้ม
เดี๋ยวให้อาจารย์มาขัดอีกทีหนึ่งดีกว่าครับผมครับ
ครับผมโค้งสุดท้ายฟันธงให้
ครับผม
สองชุด
เอาลองเบิ่ง
ลองอีกสักชุดแบบนี้นะ
ครับผม
ครับ
เอาเก้ามาเชียร์ก็ขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมงวดนี้ อาจารย์จิตจัดให้พี่น้องซี่ได้ เต็มที่เลยครับผมครับ เพิ่น รู้จักทางนี้ที่ไรแล้วครับพี่น้องเนาะครับที่เด็ด เอาจังไหนครับพี่น้องเนาะ4กับ8นี่เอาให้ได้ครับผมครับบนอย่างเดียว
ครับ หลักร้อยไปเอากับเลขครบบนวันนี้ว่ามา3ตัวละหลักร้อยอ่ะ
ได้เลยอาจารย์ครับผมมาครบ
ครับ
ว่าหันกับเขาแล้วครับผม3ตัวแต่ว่าอาจารย์ไปดึงชนเด่นครับผมก็เลย พลาดไปครับ
เลยพา FC พังเลยว่าปวดหัวเลยผม
<laughs> ชนเด่น ดึง
ดึงของผมเองมันเหลือ2 4 7นะก้าวมาเจีย
โอ้เสียดายครับ
โอ้ย
ครับ
พอเอาไปกระทบคนอื่นเหลือ4กับ7โอ้ผมหงายหลังเลย
เสียดายเนาะอาจารย์เนาะครับผม
โอ้เสียดายเสียดาย
สองบ่ส่วนอาจารย์ก็ต้องตัดออกไปครับ
ผมเลยนึกไป ผมก็เลยว่าต่อไปจะไม่ชนใครแล้วเอาของเจ้าของดีกว่าแบบนี้
แม่นอาจารย์ลองเอาชุดเต็มแล้วก็ดึงออกมาของอาจารย์เลยครับผมจัก3ตัวก็ดีครับผม
ครับผม ก็วันนี้ก็ดึงเหลือ3ตัวแหละเดี๋ยวมาฟันเอา2ตัวแบบวันนั้นไง3ตัวมา2ตัว
บ่ต้องส่วนคนอื่นนะอาจารย์โอเค
บอไม่ชนนะครับไม่ชนละผิดเป็นครูแล้ว
เอา ได้อาจารย์ เอา
ครับผม
คลิปนี้ก็มาเชียร์กะสิรบกวนอาจารย์ส่ำนี้ขอบพระคุณอาจารย์ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผม เด็กอาจารย์เขาใหญ่ครับพี่น้องเนาะอาจารย์เซียนเขาใหญ่ เลขมีที่มาครับวิ่งบน กันล่าง4กับ8หลัก10เด้อครับผมหลัก10ครับชุด2ตัวกับ มีเด้อครับพี่น้องเนาะจัดชุดเต็มให้ครับ43 45 47 49 52 54 56 58 83 85 87 89 92 94 97 98ครับผม เน้นที่ติด4กับ8ไว้ก่อนเด้อครับพี่น้องเดี๋ยวผมจะมาตัดให้อีกทีหนึ่งครับ เอา สำหรับเลข แต้มครับพี่น้องเนาะ เลขแต้ม2ตัวครับผมผมมาเชื่อบ่ได้ลงให้เด้อครับผมให้พี่น้องซี่ฟังเอา4 5 6 7 8 1ครับผม เลขแต้ม2ตัวเอาไปตัดทาอาจารย์กันเลยครับผม4 5 6 7 8 1ครับ แต้ม2ตัวบน4 5 6 7 8 1นี่แหละครับผม ครับเน้นที่4กับ8แล้วครับพี่น้องเนาะเลขเด่น เอา ท้ายคลิปนี้ เก้ามาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยรวยเงินไปนำกันเด้อครับผมในงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 69สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ